ถือว่าเรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพื่อระลึกถึง การเดินทางมา องค์พระธาตุพนมศาสนาขององค์
ไปขางว่า
พนมจะยั่งยืนครบ 2,500 พรรษาอีก 2,400 กว่าปี 2,400 กว่าปี
ไปทางนี้ไปทางนี้ ข้างขาง พระธาตุพนมครับกำลังบวงสรวงครับ สวัสดี19ดวงตานะครับ เสียงดังหน่อยผมไม่ได้ปิดเสียงกำลัง บูชาอยู่ครับกำลังท่องคาถาอยู่ขอบคุณ33ดวงตานะครับผมที่เข้ามาดู
บารมีแห่งพระธาตุนาคราชมเหสักพระเทพัน บุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกัน อธิษฐานไหว้สาบูชา ขอบุญนั้นจงพาข้าทั้งหลายถึงสุขนิราทุกข์เจริญชันษาแม้สิ้นชีพไปสู่ดุสิตา รอเวลาศาสนาพระศรีอานนท์
Hello Hello Rani
สาธุกาสะ ข้าแต่องค์พระธาตุประคำพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีชมพูมหาสถานหลวงเป็นเท่าปวงเทพยดาเจ้าผู้เฝ้ารักษา
สวัสดีครับสวัสดีคนที่กำลังดูอยู่นะครับ
เบื้องวันนั้นมีพระอินทร์พระพรหมพระยมราชพระธาตุสี่มุมเมืองเจ้าเมืองทั้งสองทั้งสามเบื้องนี้มีองค์พระยาสัตตนาคาทั้งเจ็ดพระองค์
อยู่พระธาตุพนมครับผมทุกคนครับ
โดยดำรงมาสู่พิธีบัดนี้เทพเทวานาครุฑและมนุษย์ทั้งหลายได้มาประชุมของอย่างเบื้อง
สวัสดีครับคุณฝนไง
อาสิ
งานบวงสรวงพญาสัตตนาคราชครับที่พระธาตุพนมครับ
สาธุ ข้าทั้งหลายทั้ง
ผ่านช่วงลำไปแล้วหนึ่งรอบตอนนี้กำลังบวงสรวงกันอยู่ครับแล้วก็จะลำต่อ
ขอใจ ด้วยวิชาโทสาบัติ ของข้าคุณพระสัพพัญญูเจ้าผู้เป็นเขาเป็นประธานผู้ทรงคุณาอันประเสริฐนำสารสัตว์ทั้งหลายได้ลัดตัดสงสารเราสู่ ปฏิบัติว่า อิติปิโสภะคะวา รังสัมมานันวดี ตี บัวระบังอันนั้นตุติยโกธากันตวนสองผู้ ข้าทั้งหลายขอถวายสมมาบูชาคุณพระพุทธธรรมเจ้าเก้าประการ สี่กาทางปา โลกุตรธรรมอันประเสริฐนั้นเกิดมาแต่นอนนาโทสังโฆคุณแล้วด้วย วาสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมนันวดี ดียิ่งแสนกาลอนันตเปียโกธากันทวนสามผู้ข้าทั้งหลาย ขอถวายสมมาบูชาคุณพระพุทธบาทพระธาตุเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พุทธรูปพระเจ้าทั้งหลาย นามมีองค์พระธาตุพระธรรมพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสุโธมาสถานหลวงเป็นเขา อันสถิตยังป่าหลวงพระธาตุหลวงพระพุทธเจ้าได้ทรงแต่กายพื้นรู้คุณก็ดี ดี ด้วยว่าบัวลา ตานันจตุตโกธากันตวนสีพุทธาทั้งหลายขอถว ทรงมา บูชาคุณพระอริยสังฆเจ้าตั้งเหตุแต่บาญญานุลัญญาเทระเจ้าตามเข้าพอถึง สังฆาทั้งหลายในกาลบัดนี้นาทีนี้มีองค์พระอุปถัมภ์องค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์ที่ทรงภูมหาสถานหลวงเป็นเก่าเมืองนั้นมีเจ้ายักษ์ผู้หลวงคนสังเป็นเขาเป็นประธานทางพระพุทธิโลตัตนาโต ส่วนสองกาตังพระมหาศิลา เทขึ้นโตทวนสามวาสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆนั้นวดี มียิ่งแสน กานาตาปัญจมันโกตาพันทวนสามมวลอามุขาทั้งหลาย ขอ ถวายสังฆดาคารวะฝูงผู้เทพยุดาเจ้าทั้งหลายอันอาสายังเมืองพระธาตุพนมบรมเจดี
มันย่างไปพี่ปะ ย่างไรกับไปได้นี่ปะ
ย์ สีทรงโอมหาสถานหลวงเป็นเก่า
งามเด้
มีบาอินบาพมพยมราชประธานสีมุเมืองเจ้านั้นตั้งสองตั้งสามมีพญา สัตตานาคา ตั้ง
สวัสดีทุกคนที่กำลังดูอยู่นะครับ อยู่ที่พระธาตุพนมนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถูป ฐานพระธาตุพนมองค์เดิมนะครับ ก่อนที่จะมีการสร้างใหม่ที่อยู่ที่ณปัจจุบัน เพิ่นลุกล้ำเพราะยังไปอีก แม่นปะ ครับออกข้างหน้าเนาะ
แล้วจงกล่าวตามคารวะว่าตามดังนี้ สาธุอุกาสะ ข้าพเจ้าขอบูชา องค์พระธาตุพระธรรม พระธาตุพนม บรมเจดีย์ สีชมพู มหาสถานหลวง อันเป็นที่ประดิษฐาน พระอุราชธาตุเจ้า แห่งพระสัพพัญญูองค์นั้น ด้วยผู้เทวดาทั้งหลาย ผู้พิทักษ์รักษา ยังพระศาสนานี้ ยังแผ่นพื้นพระธรณี สีโชติมีสัน ข้าพเจ้าขอบูชา ด้วยจิตศรัทธา วาระ กรรมอันใดก็ดี อันข้าพเจ้านี้ ได้ละเมิดพลั้งพลาด ประมาทผิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คือองค์พระธาตุพระธรรม ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี
แม่นค่ำแม่นงามเนาะ
กรรมอันนี้
งามยามค่ำ
วิบากอันนี้ เป็นเครื่องขัดขวาง
บ่ไล่โดนดอกจะเข้ากับไปละปะกินกู
ความดีความงาม
ให้ยางออกดีกว่า
ความเจริญรุ่งเรือง ความผาสุกทั้งสอง ของข้าพเจ้าแล้วนั้น บัดนี้ ข้าพเจ้ารู้แล้ว ข้าพเจ้าทราบแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีคนที่ดูอยู่นะครับ19 ดวงตา
ข้าพเจ้าระลึกได้แล้ว ข้าพเจ้า
วันนี้พามาที่พระธาตุพนมเด้อ
แล้ว
พอดีมาเฮ็ดงานครับผ่านมาเจอเพิ่นกำลังพิธีบวงสรวงพอดี
จึงน้อมจิตน้อมใจ
ก็เลย จอดแวะ
น้อมกายวาจา ขอขมากรรม ขอยกแก่โทษ ขอโปรดท่านทั้งหลาย ได้เมตตา
ไม้ ลองมาดูครับลองมาคุณอภิศักดิ์ครับ ผู้คนน่ารักครับที่นี่ ศักดิ์สิทธิ์ด้วย ลองมาขอพรดูสักครั้ง ย่างคุณอาจจะได้อยู่ครับ ได้ย่างได้อยู่ อ๋อ ติดตามแล้วต้องได้มาครับต้องลองมา ต้องได้มาสักครั้ง แล้วจะรู้สึกว่าจะติดใจได้มาบ่อยเลยแหละ เป็นกำลังจะล่ำ
สัตนาคา ที่พิทักษ์รักษาณมณฑลพิธีของลิเกแห่งนี้ ข้าพเจ้า ขอถวายเครื่องสักการะบูชา สัพพโอฬารอันประณีตตกแต่งตามความประณีตของลานวัดของเบื้องบนและบัดนี้เครื่องกระยาบัวบายสีมารีราชาผลไม้ขนมหวานและถั่วงามันผลาผลต่างๆ
ครับผม ต้องมีเวลาครับสักวันสองวันครับเพราะว่าที่นครพนม
พร้อม ครบเครื่องสังเวยเทวตา
มีที่เที่ยวที่อะไรเยอะด้วย
ขอบารมี
มาแวะพระธาตุแล้วก็แวะไปที่
ในการสักการะบูชาในครั้งนี้
ในตัวอำเภอเมืองครับลานพญานาคราชอีก
จงบังเกิดกับท่านเจ้าภาพและครอบครัวพร้อมด้วยเหล่าญาติมิตรบริวารและทุกท่านที่อยู่ณ
บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับพระธาตุพนม
มณฑลพิธีแห่งนี้ให้มีแต่ความสุขสถาพรเจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลชัยชนมายุยิ่งยืนนานทุกท่านทุกคน เถิด
น่าจะได้อยู่เนี่ยคนยางอะคนยางอยู่ครับ
โธ จงมาประสิทธิ ธัมโม จงมาประสิทธิ สังโฆ จงมาประสิทธิเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายจงมาประสิทธิหมู่นาคราชทั่วสากลจักรวาลจงมาประสิทธิบารมีเจ้าเรือนทั้งสามพระองค์จงมาประสิทธิบารมีแห่งองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์จงมาประสิทธิบารมีองค์ปู่พระยาสัตนาคาทั้งเจ็ดพระองค์จงมา ประสิทธิ ประสิทธิเงิน ประสิทธิทอง ประสิทธิโชคชัยชนะศัตรูหมู่มาร
เขาเป็น
เปิดฟ้าเปิดแผ่นดินเปิดบาดาล
เพิ่นเป็นไผน่ะ
เปิดบารมีโลกทั้งสามเปิดเงินเปิดทองเปิดทรัพย์เปิดสมบัติเปิดโชคเปิดลาภเปิดยศถาบรรดาศักดิ์เปิดกิจการงานทั้งปวงเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดดวงอภิมหาเศรษฐีเปิดบารมีทั่วสากลจักรวาลแต่ข้าพเจ้าทั้งหลายยังอยู่ในมงคลพิธีขอ
ไป มื้อนี้คนหลายคักครับ แหม ได้ดอกไม้
การทุอันใด ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในพระพุทธเจ้าด้วยกายวาจาและด้วยใจ พุทโธปฏิฆานาโตจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงอดโทษอันล่วงไปแล้วอาลันตเรสังวริโตวะพุทเท เพื่อข้าพเจ้าจะได้ระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
เข้าได้บ่ล่ะ
อันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเส สวาคาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า
น่าจะเข้าบ่ได้ครับ
ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก อันผู้บรรลุจะเพึงเห็นเองอากาลิโก ให้คนไม่เลือกการเอหิปัสสิโก เป็นของควรเรียกให้มาดู โอปัญญิโก เป็นของควรน้อมเข้ามาในตน
เป็นเจ้าหน้าที่เข้าบ่ได้มี ครับ เข้าไปไว้ข้างหน้ากันครับ
อาจตังเวทิตโพวินโยเหติ อันเวนโยชนทั้งหลายจะพึงร้อยเฉพาะตน
มันทั้งหมดล่ำเหรอวะ
ดังนี้แล อันธรรมยังธรรมาภิกเตงกโรมาเส สวากขาตตาติกุณโยควเสนะสโย
จะปิดประตู
พระธรรมเป็นของอันประเสริฐด้วยอำนาจอันประกอบแล้วด้วยพระคุณ มีความเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นต้น โยธาปิโทอริยโยมัคคปะกปริยติวิโมกขเปโท
ฮะ อ้อมไปบ่ล่ะ
พระธรรมใด
อ้อมไปเมืองบ่ล่ะ
อันต่างด้วยมรรคผล
ถ้าจะปิดประตูนี่เขาบ่ได้ปกติเปิดประตูเปิด
ปริยัติและวิโมกข์
บ่ให้เข้า
ธัมโมโกโลกปัตนาตถาเรธาเร พระธรรมย่อมต้องกันผู้ประพฤติธรรมมิให้ตกไปในโลกที่ชั่ว
ว่างนี่ก็ได้ครับ เป็นว่างนี่เฮา เป็นทางหน้า
วันทามหังธรรมหารังวรธรรมเมตัง
สวัสดีครับบ่าวแอ้คนร้อยเอ็ด
ข้าพเจ้าขอไหว้พระธรรมอันประเสริฐ
มามามาพระธาตุพนมครับผม
อันกำเนิดเพชรนั้นธัมโมโยสาภควานิยังสรณังเขมุตตมังข้าพเจ้าขอไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความบริสุทธิ์ของที่สองด้วยพระเจ้าขออาสามาตานิวะ
มาไหว้พระกันนะครับ
ข้าพเจ้าจึงได้ขอพระธรรมเจ้า ธัมโมเมสันติโร
ท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็ลองแวะมาดูนะครับผมพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ
พระธรรมเจ้าแห่งโลกตรัสรู้ด้วย
ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ